ทำไมลูกเขยถึงตัดสินใจแต่งงานกับแม่ยาย ความจริงเบื้องหลังความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้คือเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด ความรักความลับและการทรยศกำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงที่ไม่มีวันลืม บ้านไม้สองชั้นเงียบสงัดในยามเย็น แสงแดดสุดท้ายสาดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดอกมะลิลอยอบอวลไปทั่วบ้าน เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกเป็นจังหวะชัดเจน มินเดินช้าๆผ่านโถงกลาง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ฝ่ามือชื้นเหงื่อจนรู้สึกได้ แสงไฟสีเหลืองนวลยิ่งทำให้บรรยากาศอบอ้าว เธอเห็นภาพถ่ายงานแต่งบนผนัง ชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาดตา แต่เจ้าสาวในรูปกลับไม่ใช่เธอ เป็นแม่ของเธอเองที่ยิ้มอยู่ข้างชายคนรักของเธอ สายตาของเธอพร่ามัว เสียงหัวเราะที่เคยอบอุ่นกลายเป็นเหมือนเสียงเยาะเย้ย กลิ่นน้ำหอมของแม่ยังลอยอยู่ ยิ่งทำให้ความจริงเหมือนบีบหัวใจเธอแน่นขึ้น บันไดไม้ส่งเสียงเอียดเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เห็นเขาเดินลงมาในชุดสูทสีดำ แววตาเขาสงบนิ่งจนทำให้เธอรู้สึกหนาวว่า ริมฝีปากเขายกยิ้มจางๆ ไม่ใช่ยิ้มที่เธอเคยรู้จัก ไม่ใช่คนที่เธอรักเมื่อวานนี้ แต่เป็นคนแปลกหน้าที่ทำลายทั้งหัวใจและความไว้ใจของเธอ เสียงประตูห้องแม่เปิดออก เธอยืนนิ่งราวกับถูกตรึง แม่เดินออกมาพร้อมช่อดอกไม้ในมือ แหวนทองบนมือซ้ายเปล่งประกายเจิดจ้า สายตาของแม่ไม่สั่นไหวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีคำขอโทษ มีเพียงความภาคภูมิใจแปลกประหลาดที่ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด มินรู้สึกเหมือนพื้นบ้านเริ่มเย็นเฉียบ เสียงหัวใจเต้นดังในหู ลมหายใจเริ่มติดขัด คำถามนับพันวนเวียนในหัวจนแทบไม่อาจขยับตัวได้ เสียงเขาพูดแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอให้เธอได้ยินทุกคำ ผมแต่งงานกับคนที่ผมรักที่สุด น้ำเสียงนั้นนิ่งเกินไปราวกับไม่เหลือความรู้สึกใดๆ มือของแม่จับแขนเขาแน่น ยิ้มของทั้งสองคนเหมือนมีดกรีดใจเธอ กลิ่นน้ำอบจากช่อดอกไม้แตะจมูก กลายเป็นกลิ่นที่เธอไม่มีวันลืม แสงไฟเหนือหัวสั่นไหวเล็กน้อย เสียงหรีดกริ่งร้องระงมจากสวนด้านนอก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงความจริงที่โหดร้ายบาดลึกในใจเธอ มินก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัด เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครหันมามอง เขากับแม่ยืนเคียงข้างกัน ภาพนั้นเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่น ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยประกายมั่นใจ รอยยิ้มของเขาเยือกเย็นราวน้ำแข็ง กลิ่นอาหารเย็นจากห้องครัวเริ่มโชยมา กลิ่นที่ครั้งหนึ่งเคยให้ความรู้สึกอบอุ่น แต่ตอนนี้มันเหม็นขมปนขื่นในลำคอ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก แม่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แม่มีความสุขมาก คำพูดนั้นเหมือนตะปูตอกลงกลางอก เสียงหัวเราะเบาๆของแม่ยิ่งทำให้ลมหายใจติดขัด มือของมินสั่น เธอพยายามยกมือขึ้นแต่ไร้เรี่ยวแรง แสงไฟสะท้อนบนแหวนทองของแม่ วับวาวจนแทบแทงตา เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมของเขายิ่งชัดขึ้น กลิ่นที่เธอเคยชอบ กลายเป็นกลิ่นที่ทำให้เธออยากวิ่งหนี เธอไม่ควรโกรธ เขาพูดเสียงเรียบ เหมือนคนที่ไม่มีหัวใจ ทุกอย่างเกิดจากความรัก คำว่ารักหล่นใส่เธอเหมือนก้อนหินหนัก เสียงหัวใจของมินเต้นดังรัว ร่างกายเธอสั่นเทิม ขอบตาเริ่มร้อนเผา แต่น้ำตากลับไม่ไหลออกมา แม่เดินเข้าไปหามิน มืออุ่นๆของแม่แตะไหล่เธอเบาๆ สัมผัสนั้นเคยปลอบโยน แต่ตอนนี้เหมือนแรงบีบที่ทำให้หายใจไม่ออก ลูกต้องเข้าใจ แม่พูดเสียงแผ่ว ดวงตาไม่มีแววลังเลเลย นี่คือความสุขของแม่ คำพูดนั้นแทงเข้าใจลึกจนมินแทบทรุด เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวเบาๆ ความมืดจากด้านนอกเริ่มกลืนกินแสงไฟ บรรยากาศหนักอึ้งจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองชัดเจน มินก้าวถอยหลังอีกก้าว หลังชนกำแพงไม้แข็ง ความเย็นของผนังซึมผ่านแผ่นหลัง หัวใจเธอสั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา เธอมองไปยังแม่และเขา รอยยิ้มของทั้งคู่ค่อยๆขยายกว้าง เหมือนคนที่ไม่เคยทำอะไรผิด เหมือนเธอเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง มินกำมือแน่น เล็บจิกลงในฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ ความเย็นของผนังด้านหลังไม่ช่วยให้เธอสงบลงเลย กลับยิ่งทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอพยายามจะพูดอะไรสักคำ แต่ลำคอแข็งราวกับถูกบีบ เสียงออกมาเพียงแผ่วเบา ไม่มีใครได้ยิน แม่หันมามองด้วยสายตาเรียบเฉย ไม่มีร่องรอยความเสียใจ ไม่มีแม้แต่ความลังเล ดวงตาคู่นั้นเยือกเย็นราวกับแก้ว เขาเดินเข้ามาใกล้จนระยะห่างเหลือเพียงก้าวเดียว เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังก้องในหัว ได้กลิ่นน้ำหอมติดตัวเขาแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นนั้นคล้ายกับควันไฟที่กำลังไหม้ความทรงจำทั้งหมดของเธอ เขายื่นมือมาแตะไหล่เธอ สัมผัสนั้นเย็นจัด เหมือนสัมผัสของคนแปลกหน้า ไม่ใช่คนที่เธอเคยรักอีกต่อไป เธอควรยินดีกับเรา เขากระซิบข้างหู เสียงของเขานุ่มแต่แฝงความกดดัน ราวกับคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่น มินขยับตัวถอย แผ่นหลังยังชนผนัง หนีไปทางไหนก็ไม่ได้ เหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่แคบและเย็นเยือก แม่เดินเข้ามาช้าๆ รองเท้ากระทบพื้นดังกรอบแกรบ ช่อดอกไม้ในมือสั่นไหวเล็กน้อย กลิ่นดอกมะลิยิ่งชัดราวกับล้อมรอบเธอไว้ แม่มีสิทธิ์เลือกความสุขของแม่ น้ำเสียงของแม่มั่นคง ทุกคำที่พูดเหมือนตัดขาดสายสัมพันธ์ ที่เธอเคยเชื่อว่าไม่มีวันขาด มินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเอียง ทุกอย่างหมุนช้าๆแต่หนักหน่วง เสียงหัวใจดังก้องในหู ราวกับไม่มีที่เหลือให้ยืนอีกต่อไป เธอมองไปที่ใบหน้าแม่อีกครั้ง รอยยิ้มคงที่ไม่เปลี่ยนแม้สักนิด สายตาที่มองเธอไม่ใช่แม่คนเดิม แต่เป็นคนแปลกหน้าที่ไม่เหลือความอบอุ่นอยู่เลย เธอได้ยินเสียงบางอย่างแตกในใจ เงียบงันแต่ชัดเจน เหมือนเสียงแก้วที่ร้าวช้าๆ ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว มินสูดลมหายใจแรง อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นทุกขณะ กลิ่นดอกไม้ที่เคยหอมหวานกลับแสบจมูก เหมือนความทรงจำดีๆกำลังถูกเผาไหม้ เสียงหัวใจเต้นดังรัวไม่หยุด เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงจมลงในความมืด ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่ก็ไม่มีใครยื่นมือมาช่วย แม่มองเธอด้วยแววตาที่สงบนิ่ง ไม่มีคำปลอบ ไม่มีความเมตตา มีเพียงรอยยิ้มที่เหมือนกำแพงสูงที่เธอไม่มีวันข้ามได้ เขายืนข้างแม่อย่างภาคภูมิ มือของเขาสอดประสานกับมือแม่แน่น ภาพนั้นเหมือนมีดที่กรีดใจเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกจังหวะหายใจคือความทรมาน นี่คือครอบครัวของเรา เขาพูดเสียงชัด ทุกคำเหมือนก้อนหินที่หล่นลงในอก ไม่มีที่ให้เธอพูด ไม่มีที่ให้เธอหนี แววตาของเขาไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวของความรักเดิม มินรู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากปอด เธอหอบหายใจแรง เสียงฝีเท้าของตัวเองก้องในหัว แต่เท้ากลับไม่ยอมขยับ ภาพงานแต่งบนผนังยังคงเด่นชัด ชุดเจ้าสาวของแม่ขาวสะอาดตา แสงแฟลชจากรูปถ่ายเหมือนส่องตรงใส่เธอ บังคับให้เธอมองความจริงที่เจ็บปวด เสียงลมหวิวลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวสะบัดแรงขึ้น บรรยากาศทั้งห้องเย็นจัดจนขนแขนลุกซู่ ความมืดด้านนอกเหมือนกำลังคลืบเข้ามาช้าๆ เธอหันไปมองแม่อีกครั้ง แม่ยื่นมือมาแต่ใบหน้าเธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นและแข็ง ไม่ใช่อ้อมกอดที่เคยอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน แม่เลือกแล้ว แม่พูดช้าๆชัดทุกถ้อยคำ ดวงตาไม่มีแม้แต่รอยสะเทือนใจ แม่จะไม่เสียใจ เสียงนั้นแน่นและมั่นคงเหมือนประตูเหล็กปิดตาย มินกระพริบตาถี่ ขอบตาเริ่มร้อนเผา ภาพตรงหน้าเบลอเลือน แต่เสียงของแม่ยังดังชัดเจนในหัวไม่หยุด เสียงหรีดกริ่งข้างนอกดังระงม ผสานกับเสียงนาฬิกาแขวนที่เดินต่ออย่างไม่สนใจใคร เวลาไม่หยุดแม้หัวใจของเธอจะพังทลาย โลกภายนอกยังคงเดินไปขณะที่เธอกำลังจมลงในความเงียบงัน มินยืนนิ่งอยู่กลางห้องเงียบงัน เสียงทุกอย่างรอบตัวค่อยๆจางหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอเองแผ่วเบาแต่หนักหน่วงเหมือนแบกภูเขาไว้ทั้งลูก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงไฟบนเพดานสั่นไหวเป็นจังหวะ ภาพแม่และเขายืนเคียงกันชัดเจนในสายตา ไม่ใช่ฝันไม่ใช่ภาพลวงตา หัวใจที่แตกละเอียดไม่อาจกลับมาเหมือนเดิม แต่มินรู้ว่าเธอต้องยืนให้ได้ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อชีวิตของตัวเอง เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง อากาศเย็นไหลผ่านตัว เหมือนปลุกให้เธอลืมตาตื่นจากฝันร้าย แม่มองเธอด้วยแววตานิ่งสงบ เขายืนนิ่งไม่พูดอะไร ไม่มีคำอธิบายใดที่สำคัญอีกต่อไป เพราะคำตอบทั้งหมดอยู่ตรงหน้าแล้ว มินหายใจเข้าลึก แรงสั่นในมือค่อยๆเบาลง เธอหมุนตัวช้าๆ ก้าวออกจากบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พิง เสียงประตูปิดดังแผ่วเบา แต่สำหรับเธอมันคือเสียงเริ่มต้นใหม่ ความเย็นของลมภายนอกกระทบผิวหน้า แต่ความอบอุ่นเล็กๆเริ่มก่อตัวในอก เธอก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่หันกลับไปมองอีก อดีตยังคงอยู่ข้างหลัง แต่เธอจะไม่ปล่อยให้มันจองจำชีวิตของเธอ ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงดาวพราวระยับเหนือหัว เสียงลมหายใจของเธอมั่นคงขึ้น และในความเงียบเธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนอีกครั้ง มินยิ้มบางๆให้กับความมืด ไม่ใช่เพราะเธอลืมความเจ็บปวด แต่เพราะเธอเลือกจะไม่หยุดอยู่กับมัน เธอเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม